คุณคอกงัว งัวฟาร์ม อุ้ยฝรั่งฝรั่งเตี่ยคือดกคักเนี่ยฝรั่งดูดูดูฝรั่งนี่คะต้นฝรั่งดูลูกมันนี่ มาเก็บมะเขือ มาไล่ มาไล่ที่ประที่ประจวบไม่ใช่ที่ประจวบที่กุยอำเภอกุยบุรี มาดูผักสวนครัว มะเขือยังต้นใหญ่ๆนังหน่อย ผักขนานเป็นดอกเบิดเหรอ ที่ถึงใสนังหน่อยถึงฝุ่นเลยบ่ถึงถึงถนนถึงคลองเลยมันบ่ ติดคลอง ต้นกล้วยป้ากล้วยกับแมนบ่ หกหกไร่ พื้นที่หกไร่ผักกาดมันแก่เบิดแล้วนี่
แจ้งว่ากลับบ้านบ่ได้ตัดไปต้นต้มชับชัย
เก็บไปกินบ้านดินี่บักพริกนี่ แต่เฮาบ่เอาดอกเอาไปเฮาก็บ่มีคนตำสม มะเขือมันก็ต้นงามเถอะวะ
งามแต่มันบ่ดก
อันนี้ปลูกอีหยังนี่กลาง
กินใช่
อืมมันก็เริ่ม
มันบ่ได้หดน้ำมันดับหมดเลยบ่
มันแห้ง
อืม รถอะไรนะแม่นะเอามา รถอยู่เหรอ
ปุ๋ยกับปุ๋ยเอามาจากคอกงัวโอ้บักพริกยังได้ดกแท้ แน่ พริกตำสมแสบบักพริกแนวนี้ เก็บเอามะเขือก่อน มะเขือนี่แก่เร็วๆเลย เอาแต่มะเขือแนวอื่นบ่เอาดอก บักพริกก็บ่เอา ผลกำไรจากการเลี้ยงกุ้งนะคะได้เงินมาซื้อที่ดิน ซื้อที่ดิน มะเขือ เก็บมะเขือไปกินกรุงเทพ ดีก็ไปซื้อเขากิน ป้าหน่วยบักอื้อไปน้องหน่อย ดกบ่ แต่ปลามันหกโผดเนาะมึงนะ
แดงเป็นหน่วยเหรอตัวหน่วยเหรอ
บักแตงอย่าง
ใส่เกี้ยอยู่ โอ้ ต้องเอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่
นี่เด้ปุ๋ยเขากองไว้นี่เต็มอยู่นี่ ไก่หมองเจ้าของอยู่เนาะ ขันอยู่ไกลเจ้าของอยากย่ำใดกับเขามาเก็บ
ข่อยก็มาซุมื้อ เสียงมาเสียหญ้าออกมื้อนั้นว่ามื้อก่อนมื้อก่อนสิไปเดี๋ยวมาเสียหญ้าข้าวเดียวนึง
โอ้มองนี่มองมันไหวเฟี้ยงบ่ มองกุนขอบงัว งัวฟาร์ม นี่บ่บ้านพักเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว มันดูแลยากหญ้ามันหลายเนาะ อืม ดินเขาดินเขาดีน้ำเขาดีอ่ะ
เอาเป็นที่เจ้าของเองด้วยบ่
แมน
แม่ อันนี้ละต้นกล้วย มันจะเข้ามีเหรอ
ต้นกล้วยต้นพร้าว
ข้างเพียกับพูดแล้วคุณ คุณไหนเห็นเสา
หกไร่ก็หลายเติบอยู่เลยเนาะ มีหน่วยพ่อกินได้บ่ก็ จักแล้ว เอามาไม่ไงจังหน่วยนะเสียไปหนึ่งปลากิน ผักซี่เล่ามันแก่เบิดเหรอ
คนนี้ไม่กินแบบพริกแบบนั้น
ถ่ายแล้ว
นี่เดี๋ยวค่ะ ปลูกไว้ถ้าในว่าถ้าในยัง
ซุปเอาหน่วยอ่อนมันบอกบักเขือนี่
หนีเอายังไง
บักเขือซุปเอาหน่วยอ่อนบ่ เพราะกันกินแต่หน่วยแก่มันติ กินบักเขือหน่วยอ่อนแล้วฉันกินหน่วยอ่อนมันแสบนี่ บ่ได้ใส่รองเท้าบูท บักสีดาหยังคือดกคักแท้
เต็มที่ได้หน่อย
นี่เด้
คือสิดาบานห้อง
อืมดก อ๋อมึงด้วยใส่แดงๆอ่ะ เขาว่ามันสุกหอมเนี่ยบักสีดาหน่วยนั่น
ตั้งสปริงเกอร์เลยนะ
ฝรั่งพันธุ์นั่นสุกหอมเนี่ยใส่แดงๆอ่ะ ดกอยู่แต่ว่ามัน มันหังหน่วยว่าท่านใหญ่บักเขือก็ได้ เด็ดแล้วหลุดมือหล่นลงใส่วะ บ่เห็นซ้ำหล่นลงมือ
ดินผมไม่มันสีดินที่งามพาพอเลยครับ อืม นี่หนึ่งอย่างสูงกว่ามูหมองเนี่ยที่เขางาม
ต้นนี้ยังที่มันมีฝักก็ ก็ ต้นหยังที่มันเป็นฝัก
ไม่น้ำที่พอมันพ่นดินมันขุดหลุมไปสองเมตรมันเลยกลายเป็นดินใหม่ผมดินเก่าไปน้ำมันงามงาม แต่หมดอื่นงามเลย
หน้ามันเถอะ
ฮะ
แล้วโซ่มาขุดหลุม
แม่น
สะพานลัดมัน
เออ
ใส่อินทผลัมพอเธอ
โอ้โหเปลี่ยนใจ
เอาก็ขุดหลุมไว้แล้ว อันปุ่นก็เป็นที่เจ้าของบ่
ใส่หมดใส่ ว่าแค่เสาแหละ
เดี๋ยวเขาหัวอยู่อันเดียว
เสาขาวๆคุณนะ ทางนั้นบ่ท่านได้เฮ็ดหยังปลูกหญ้าบ่ ปลูกหญ้าให้งัว ได้น้อยเดียวบ่เกลือ
ง่วงเนี่ยมันกินหลายก็ง่วงบ้านเฮา
มันตัวใหญ่เนาะ
ใช้หยางปลูก
ปลูกอยู่เดี๋ยวไล่เขาอยู่ เข้าไป แต่ให้มีแต่ตัวนี้
มันหก
ไม่เกี่ยง ปลูกแค่ที่ปลูกตัวน้อยๆไม่เสียเวลาตัด
มันหกโพด
คุณนอกล้วยไปปลูกที่บ้านแกกล้วยหอมทอง
อือ ที่บ้านเฮาก็บ่อึด ปลูกก็บ่มีคนกิน
หอมทองนี่คือจะไปปลูกที่บ้านกล้วยน้ำว้าอยู่บ้าน
หอมทองมันขายได้
หอมทองก็ขายกันหน่วยละเก้าบาท
ขายได้หอมทองอ่ะ ใส่พระเกษตร โอ้ยมันไกลไกลโพดถ้าไปเก็บขางกลางทางพุ่น
คืออันเบิดก้อนมันจังเสียนอยู่คือมันเต็มเบิด
โอ้มันหน่วยใหญ่เหรอตัวนี้
ใหญ่ๆยังวะเดี๋ยวกูเสียวจักมวยอยู่ไปหนึ่งใส่ป่ากิน
ได้หลายร้อยโลร้อยโล แล้วเดี๋ยวหน่อยหน่อยเอาไปกินมัน
ต้องหาหน่วยมันแก่ทีเนาะ บุกอื้อนะ ไม่ใหญ่ไป อุ้ย เออเอาผ่าพี่อีบอกกุ้งมาปูอ่ะก็ กันหญ้า
แหม่อันนี้แหละนี่
เออบ่ให้หญ้าขึ้น ผ่าพี่อีที่แบบบ่ใส่แล้ว มันพันแจมันยังอ่อนอยู่หน่วยมันยังเหลี่ยมๆอยู่ นี่
แตงโมนะคุณว่างามเลยว่ะเพิ่งออกหน่วยน้อยออกหน่วยน้อยมันถึงงามเหรอวันนี้
เอาต้นนี้ต้นนี้งามแต่บ่เห็นหน่วย
แต่มันสิหวานเนี่ย
เนี่ยเดีย เนี่ยบักแตงโมเนี่ยเพิ่งเพิ่งออกเตยอย่างนั้นเป็นหน่วยใหญ่อยู่ตั้งสิ
บ่ทันเป็นหน่วย คือบักหน่วยนะคือบักแตงโมหน้าเฮาอ่ะปลูกจังสี่ละหน่วยน้อยๆบ่ใส่ปุ๋ยมันปุ๋ยงูขิงวัวมีเยอะแยะ ปุ๋ยขิงวัวมีเยอะแยะบ่เอามาใส่เนาะ นี่มูลยี่สีเอาขิงวัวมาใส่เป็นเป็นดอกแล้วบ่ทันได้ออกฝักเลย
มาโยนโค่นไหม มามาโยนโค่นเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยโยนโค่นเนาะมาโยน
มีไรแบบนี้ก็มันต้องมีรถรถแทรกเตอร์หน่อยๆของตัวเอง
อืม นี่รถไถนี่ยางตามร่อง
รถไถน้อยๆ
โอ้ แล้วคุณปลูกแตงโมออกเบิดเลยว่าแม่จะตายเบิดเลยวะ ออกหน่วยมันตายแม่ออกหน่วยแล้วก็ตายไปเลยเหมือนเป็นอหย่าง
มันเหี่ยวมันร่วง
โพดนี่จะได้กินนี่เราก็โพด ออกทุกต้นเลยวะแตกแม่เป็นหน่วยทุกต้นเลยวะ
แต่หญ้ามันคุ้มมัน หลายๆก็ดูแลยากเอาซ้ำนี่แหละพ่อตัวเจ้าของดูแลทั่วถึง ถ้าบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพเฮ็ดแค่พ่อกิน
ดินนี่แหละมันงามกว่าหมู่นี่ดินมงคล
แค่เฮ็ดเฮ็ดแค่พ่อกิน
ดินเก่า เรื่องหนานเป็นดินใหม่เบิดเลย ตั้งแต่ข้างครัวหอดเทียนหอดหยังเป็นดินใหม่เบิดเลยจกขึ้นมาเบิดเลย
จกขึ้นจากห้อง
แม่น
ต้นนี้อย่างมันเป็นฝักนี่ก่อนเนี่ย นี่ที่มันเป็นฝักบ้อนั่นไหมไหม
โคตรเลยล่ะ ปอเที่ยง
ฮะ
ปอเที่ยง
ปอเทือง เอามาปลูกให้มันขึ้นนั่นบ่
เมื่อวานนั้นปุ๋ยเลยตอนแรกนี่นี่มันขาย
โอ้แตงโมลูกนี่ใหญ่เติบแล้วนี่ มันหกหญ้า นี่แหละต้องมีรถแทรกเตอร์หน่อยอ่ะมาไถดุดขึ้น ดุดให้เป็นข้องเป็นข้องเวลาเอาผาพี่อีมาปลูกมาปู
เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าตัดมันก็ติดเสื้อ อืออะ
เออ
แต่ว่าเกี่ยวกับอือเบิดเหลือมันจังสิลงปล่อยงัวยำนั่น
ปล่อยงัวเขาแล้วมาเฮ็ดยกข้องแล้วผาพี่อีปูแล้วก็ปลูก
ล่อง
ยกล่องเออยกล่อง
ต้องยกล่องยกล่องยกล่องขึ้นมา
และนี่เอาผาพี่อีบุนี่ปู
นี่เฮ็ดบ่ได้ไถเด้ดินบ่ได้ไถเลยปลูกปลูกเลยเดี๋ยวนี้
เขาไปชมบ้านเขาดูบ้านเขากำลังสร้างเลย ใส่ว่าสิเฮ็ดสามห้อง
ไอ้เฮ็ดไม่ดีเลย
อ๋อสิตอกมาอีก
เรื่อง ปึ๊บยืนออกไปหอดต้นไม้เลยเฮ็ดเป็นดาดฟ้าเลย
อืม
ต้องจอดรถข้างล่าง
คือบ่เฮ็ดคุ้มครองไปเลย
โอ้เป็นยังคุ้มครอง ไก่
อ้าวข้างล่างเป็นน้ำ
ในบ้านโอเค
อ๋อ นี่เพิ่นเทเสายื่นออกมานี่ บ้านพักสวน เอ้าปูกระเบื้องหรอบ่
เดี๋ยว
วัตยาเนี่ย
เดี๋ยวตัวอย่างเนี่ย
อุ้ยเย็นเย็นเขามานี่เย็นวะอ๋อใส่ประตูเลื่อนเนาะบ่
อะไร
มึงบ่นึกว่าใส่ประตูเลื่อนห้องน้ำติดห้องต่อออกพุ่น
บอ แต่จากสิติดเอวฮะ
ติดติดถ้าติดติดแอร์ติดเอาห้องต่อออกอย่ามาติดในห้องน้ำเพราะเจ้าของเขาห้องน้ำบ่อย
บอติดไปผีเลย
ติดตัวข้างนอกนะ
เนี่ย
ตัวสีเอาออกอะ
อืม
นั่นไปดึกหญ้าอีกล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดหยังเลยมา
ว่าเป็นเด็ดยอดนี่
เพิ่นมาหอดเพิ่นก็มาดึงหญ้าคือเก่า ใส่หม่องใดเพิ่นลงอินทผลัม
อันนี้ลง
ขุดหลุมไว้ซื่อๆเอาลูกไปค้นใบใหม่มาใส่อะ นี่บ่เจ้าของที่เพิ่นสิเพิ่นขายให้เป็นแปลงเป็นล็อกนี่ไหม
โอ้ เงี้ยเงี้ยของ
อ๋อ
พี่น้องเขาแบ่งขายกันมันอย่างกันเขาขายเขาก็เลยว่าพอใจพี่น้องขายก็เลยว่าถือใจจังซั่นล่ะ
เอาธรรมดาละเนาะเป็นทีมรดกพ่อแม่เนาะผู้หนึ่งบอกผู้หนึ่ง
อืม แม่นพี่น้อง
เขาก็บ่อยากให้ขาย
เจ้าของเพิ่นขาย
เจ้าของผู้หนึ่งขายพี่น้องบ่อยากให้ขายเนาะ
เรามีเงินเฮ็ดจังไดมันต้องขายตัวเนาะ ที่เขาก็หลายคนเขาบ่ได้ขายดอกเบิดโตเด้
ทีคนละแปลง
มีที่ทางอื่นอีกเนาะเขาบ่ได้ขายที่หม้องนี้เขาบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม เขาแบ่งขายนะเนาะ
ตะกี้เป็นหยังตะกี้อยู่นี่
คล้ายๆก็แบบว่าเขาดูแลบ่ทั่วถึงอ่ะไป
แม่นตะกี้มันต่ำหมดเลยนี่เป็นน้ำท่วมหมดเลยนี่กันช่วงหน้าน้ำมานี่ท่วมไปเกือบฮอด
อืม
เกือบฮอดหลังกระบะรถพุ่นละน้ำท่วมมัน
อืม
อ๋อที่เอารักมาฝังนี่บ่ ฝังปล่อยงัว
เมียที่เพิ่นสิล้อมตอนแรกเพิ่นโมโหซื้ออย่างเดียว